สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง
มาแต่สอนบ่ได้ถ่ายตอนเช้าตอน
ตอนนี้เนาะ น้องต่ายมาแต่สอนพี่น้องน้องต่ายกับบ่ได้ถ่ายตอนสอนในเบิ่งมันบ่มีผู้ถ่ายเพราะว่าไปสอนสองคนบ่มีคนจับเกาะมาไปสอนกับน้องแก้วพี่น้อง
บ่มีผู้ถ่าย
ตอนนี้ก็มาฮอดเที่ยงได้ไล่กุ้งได้เติบพี่น้องมื้อนี้อีแม่สิเฮ็ดเมนูหยัง
ก็
ก้อยอีดะ <laughs> กินก้อยกุ้งขัวกุ้งนำติ
หัวแน่
ขัวกุ้งได้ก็สิก้อยกุ้งเนาะพี่น้องมาเบิ่ง ก่อนไปรับส้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องต่ายแหน่เด้อพี่น้อง นี่เนาะกุ้งน้องต่ายไปสอน สอนนี่ส่วนเอาในผักเกษตรมันจังหลายพี่น้อง น้องต่ายส่วนเขาผักเกษตรแต่ก็ดึงดึงดึง
ได้อยู่ถ้วยหนึงนี่แหละเพราะก็ได้สอนมื้อนี้นี่แหละ
นี่ปลาก็มี
มื้อก็บ่ได้กิน
อันนี้ปลาเอียงปลาตอง
ถึงแม่น
ปลาตองถือแยง ปลาตองกับปลาอันนี้ปลาอันนี้บ่แม่นปลาตองนะปลาเสื่อม หอยก็เอาเลย
เอาขี้เหงื่อออกก่อน
โอ้ ปลาก็มีอิหยังก็มีเขา มามาพี่น้องกินก้อยกุ้งน้ำน้องต่ายมื้อนี้ ก้อยกุ้งนี่แหละ เปียกๆอยู่สูงยังเปียกๆอยู่ขาก็ยังเปียกๆอยู่กำลังขึ้นมา แม่แล้วกำลังเตือกกุ้ง อีแม่แล้วสิก้อยกุ้งให้กินมื้อนี้ ก้อยใส่บักถั่วบ่
เออสบายดี <laughs> สบายดีเด้อกินก้อยกุ้งเด้อมื้อนี้เด้อ
ก้อยกุ้งใส่บักถั่วบ่แม่
ถ้าตายไปสอน
ก้อยกุ้งกินกับบักถั่วนะบักถั่วเขาเอามาขายให้มัด5,000บักใหญ่หนึ่ง5,000กีบก็ประมาณ10 บาท โอ้ อันนี้ผักเกษตรเอาขึ้นมาตะนองกินกับแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ก็มีได้นี่แม่แล้วแกงหน่อไม้ของเพชรนี่
ด้านเลย
นี่ ก็ได้แกงหน่อไม้ของเพชรนี่ มันหอนอยู่ ไล่ ในห้อยมาห้อยโขงห้อยโขงน้องพี่น้องมันบ่คือห้อยหน้าเลยหากินยากแล้วห้อยอันนี้ห้อยโขงหน่วยบักใหญ่หนึ่งผมจ่ายเอามาจี้จะพะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ นี่ หน่วยบักใหญ่หนึ่งผู้ หน่วยมันบ่คือห้อยหน้าเอาเลย ห้อยโขง หน่วยซ้ำกับปะนี่ นี่ยังบานน้อยๆเลย ไปถึงหน่วยใหญ่ในอดีเลยพี่น้อง นี่ตอนนี้น้องต่ายก็เลือกปลามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะน้องต่ายว่าสิให้อีเมเฮ็ดส้มปลาจ้อมพี่น้อง ปลาอันนี้มันเป็นปลาขาบคล้องน้องต่ายเลือกออก มีกุ้งแน่กุ้งตัวนี้สิขัวผีย่างลายอยู่เลยนี่ แล้วก็เป็นปลาเนาะปลาตัวนี้
ไปไม่เอาไปอันนั้น
สิเฮ็ดจะได้แม่ เฮ็ดส้มปลาจ้อมเป็นหยัง
โอ้ยขัวชะกันนี่
เฮ็ดส้มปลาจ้อมเป็นหยัง
มันเฮ็ดสมประจอมมันเป็นกะ
อยาก ส้มปลาจ้อมแซ่บได้ปลา
เป็นกะ
ย่างสิมุกเอา ตอนนี้น้องต่ายกับสิร่นใบตอง มาเฮ็ด มุกปลาเอาเนาะเพราะว่าอีเมแล้วว่าถ้าว่า คันมาเอาอันนั้นเนาะพี่น้อง ถ้าเอาอันนั้นมันนั่นมันสิเป็นแบบ ก้างมัน มีก้างปลาอันนี้ ก็ได้น้องต่ายก็สิมามุกเอา มุกใส่ผักกระแยงหอมๆ ก่อนเฮาสิอันนี้เฮาต้องร่นก่อนนะก่อนสิมุกเพราะว่าถ้าสิโกบเขาเลยใบตองมันสิแตก มันน้ำมันสิออกน้ำนัวมันสิออก ร่นก่อนแนะนำให้ร่นก่อนเด้อสำหรับผู้ใด สิมุกหันมุกนี่ <laughs> นี่พี่น้อง น้องต่ายก็ได้ใส่เกลือก็เป็นนัวอะไรก็ใส่ผักขะแยงนี่สิมุกใส่ใบตองหอมหอมเลยนี่ มุกปลา ทางนี้ก็ยังเลือกอยู่
มันสิเหงื่อลาย เห็นมันสิอยาก
นี่ตอนนี้ก็มุกแล้วล่ะ นี่ เป็นมุกแนวนี้เลยมุกไปกินมื้ออื่นเนาะ แล้วก็น้องต่ายกับเสียบปลาไว้เนี่ยนี่น้องต่ายจะปิ้งกินกับแกงหน่อไม้ เฮ็ดซอยอีแม่เครื่องก็บ่ทันได้ถ่ายเปียกอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดซอยอยู่กับอีแม่สองคน ยังดื้ออักอยู่บ่บ่พอแล้วบ่ปานนี้ ยุกเอาเลยแล้วนะแม่ อีตัวนี้สิก่อยเนาะ
มันสิเอาสิเหงื่อฮะ
มอนน่ะ ตอนนี้ก็ ล้างกุ้งล้างย่างเรียบร้อยอีเมแล้วสิมา ก่อยแล้วมันตอนนี้ก็สิใส่อันนั้นโอ้มืออีแม่งามขนาด <laughs> กันบักหน้าวะแม่ ฝีมือแม่นี่แซ่บที่สุดเลยนะ
แล้วก็ล้างน้ำสมมันออก ก็ด่างไม่อีก
ปลายังบ่ทันได้มุกเลยน้องต่ายยังขัวกุ้งอยู่
เดี๋ยวอัดแต่บ่ได้กุ้งเต้นออกแล้วบ่เอาผ้าอัดค่ะ
วัดแล้ว
ເພື່ອຊິໄດ້ກິນ ຢູ່ສອງຄົນເພື່ອຊິໄດ້ກິນ.
ສອນທຸກສອນຍາກ. ເອົາບໍ່ແມ່ປາແດກ? ເກັບແລ້ວບໍ່ແມ່ຜັກ?
ຍັງຊິລ້າງນ້ຳສົ້ມອອກ.
ຈະເກັບຜັກແລ້ວບໍ່?
ຍັງ. ຂ້ອຍຊິເອົາກ່ອນ ຂ້ອຍຈັ່ງຊິໄປເກັບເອງ. ເກັບກ່ອນ ໝໍ້ໄຟລົງ.
ຖ້າກຸ້ງສຸກແລ້ວຈັ່ງຊິກ້ອຍກຸ້ງ ກ້ອຍທັງກ້ອຍທັงຂົ້ວ. ໂອ້ ກິນແຕ່ກຸ້ງ ກິນແຕ່ອາຫານທະເລເດ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ບໍ່ໄດ້ກິນດອກ ອັນນັ້ນ ອາຫານບ້ານນອກ. ອັນນີ້ເປັນແບບອາຫານທະເລໄດ໋ນີ້ <laughs> ທະເລນ້ອຍ ທະເລຢູ່ໜອງ ກິນແຕ່ກຸ້ງ. ໂອ້ ນ້ອງຕ່າຍກິນແຕ່ກຸ້ງ. <laughs> ໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວລົງໄປ ແລ້ວໃສ່ບັກພິກຂົ້ວອີກ. ໂອ້ ໃສ່ມາໃສ່ຫຼາຍແທ້. ໃສ່ບັກພິກຂົ້ວກໍໃສ່ຫຍັງ? ໃສ່ປາແດກບໍ່?
ເອົາມາໜ້ອຍ
ໃສ່ຫຼືບໍ່ເປັນຫົວ?
ຍັງ.
ປາແດກເນາະ ຕອນນີ້ ປາແດກເປັນນົວບໍ່? ເປັນນົວ ເປັນຕາແຊບຂະໜາດເວີຍ ສີມືອີ່ແມ່. ຜັກລຳໂພດ. ແລ້ວນີ້ຜັກກັບບັກຖົ່ວ ໃສ່ໄດ້ບໍ່? ລົງໄປບັກຖົ່ວ. ຄົນໆ ມານີ້. ໂອ້ ໃສ່ບັກພິກດິບໃສ່ແບບນີ້ເດີບໍ່ນີ້ ລູກໂດດບໍ່ນີ້?
ຫົວບໍ່ໄດ້ດຳ ພໍໄດ້ອີກ.
ມັນເປັນນ້ຳກອກ ເປັນຕາແຊບຂະໜາດເນາະ. ແຊບລະ ແຊບເວີຍ ຮຽກວ່າ ແຊບເນາະ.
ເອົາ ໃສ່ກ່ອນ ເອົາແຈ່ວມາກ່ອນ.
ເປັນກ້ອຍກຸ້ງ ແລ້ວກະມີຂົ້ວນຳ ແລ້ວກະແກງໜໍ່ໄມ້ ແຈ່ວ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້າ. ເມນູວັນນີ້ ມີສ່ຳນີ້ກໍກິນສ່ຳນີ້ເນາະ ອາຫານບ້ານໆເຮົາ. ມາເດີ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນຳກັນ.
ตัว มันตัวซื้อเอาเขามาขาย เอาพี่น้อง แล้วใส่แม่มากินของ แม่จับกล่องให้แล้ว ผมก็กินอ่างเพื่อ
นี่
จีปลาจีปลาหน่อย
พักอันกินก็อาจจะเป็น
ซีมเบิ้งซีมเบิ้ง ซีมเบิ้ง โอ้มันจะแสบเนาะ
เรื่องเรื่องก็กินเขาก็กดกุ้งเด้อ
แสบบ่
เรื่องคือกล่อง <laughs> เปลี่ยนกันกิน
แสบบ่
แซ่บ
โอ้ มามาพี่น้องกินข้าวเสียงกบเสียงเขียดกับห้องเดียวน้องต่ายไปพลิกเอาอันนั้นก่อนปลาก่อน ปลาตองเลยนี่ สุกแล้วมั้ง
โอ้แล้วก็บ่มานอนน้ำลงไปชุด หลังจุกมาก่อนกิน